ว่าด้วยเรื่องของแอนตี้ไบโอติก พรีไบโอติก และโพรไบโอติก ทั้ง สาม ส่วนนี้เกี่ยวข้องกัน เริ่มจากแอนตี้ไบโอติกนะคะ หรือยาฆ่าเชื้อ ในหลาย ๆ ครั้งคนไทยจะเรียกว่ายาแก้อักเสบ แต่ความเป็นจริงแล้วเป็นยาที่ใช้ฆ่าเชื้อแบคทีเรีย ไม่ได้ฆ่าเชื้อไวรัส เพราะฉะนั้นใครที่ไข้ขึ้นสูงตัวร้อน เกิดจากการติดเชื้อไวรัส ดังนั้นการทานยาฆ่าเชื้อหรือยาแก้อักเสบไม่ได้ช่วยทำให้อาการดีขึ้นนะคะ อันต่อไปก็คือเนื่องจากว่ามันเป็นยาฆ่าเชื้อแบคทีเรีย ดังนั้นมันก็จะฆ่าแบคทีเรียดีในร่างกายของเรา นั่นหมายถึงตัวโปรไบโอติก ทำให้พบว่านะคะ คนส่วนใหญ่ที่รับประทานยาแก้อักเสบ เป็นประจำ มักจะมีปัญหาในเรื่องของท้องผูกท้องเฟ้อ หรือแม้กระทั่งนะคะ มีปัญหาเรื่องของผิวหนัง มีปัญหาเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันที่ไม่ดีและไม่มีสุขภาพดีเท่ากับคนทั่วไปค่ะ ดังนั้นใครที่รับประทานยาฆ่าเชื้อครูอ้อแนะนำว่าควรจะรับประทานโปรไบโอติกเสริมด้วยนะคะ แต่ไม่รับประทานพร้อมกันเด้อ อีกทั้งนะคะพรีไบโอติกถือว่าเป็นอาหารสำหรับตัวโปรไบโอติก หรือที่หลายๆคนเรียกกันว่าไฟเบอร์นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นการรับประทานอาหารที่มีไฟเบอร์สูง ช่วยให้เป็นตัวสารอาหารดีๆให้กับตัวโปรไบโอติก แบคทีเรียดีในร่างกายของเรา แล้วตัวแบคทีเรียดีสามารถหาได้จากที่ไหน ไม่ว่าจะเป็นตัวกรีกโยเกิร์ตนะคะ คีเฟอร์น้ำ กิมจิ น้ำซุปมิโซะ น้ำชาคัมพูชา หรือถ้าใครที่กลัวว่าจะรับประทานโปรไบโอติกไม่เพียงพอครูอ้อแนะนำโปรบิก้าจ้า เพราะนะคะ Gut health is overall health สุขภาพของทางเดินอาหารคือสุขภาพองค์รวมจ้า